เขาท่าเขาท่า เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
สำหรับท่านใดที่อยากจะติดตั้งไฮบริดโดรนนะฮะเหมือนลูกค้าท่านนี้ที่บอกว่ามีโดรนอยู่แล้ว แต่สู้ราคาแบบไม่ไหวนะฮะอ่าแล้วติดตั้งไฮบริดโดรนก็สามารถติดตั้งได้นะครับในราคาตามเพจนะฮะที่ให้ไว้นะฮะและสำหรับใครที่ยังไม่มีโดรนอ่ายังไม่มีโดรนอยากให้ผลิตใหม่เลย ก็ติดต่อได้เหมือนกันนะครับเป็นไฮบริดเหมือนกันนะฮะขนาด สิบ ลิตรนะครับก็ติดต่อตามเพจได้เลยนะครับเหมือนลูกค้าท่านนี้นะฮะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามนะฮะเพราะบางทีเนี่ยอ่าอันนี้ผมรีบอัดเพราะว่ากลัวลืมนะฮะบางทีลูกค้ามาหลายเจ้าจัดผมก็ไม่ได้อัดไว้เหมือนเดิมนะอย่างที่บอกต้นคลิปนะฮะ ก็เลยรีบอ่าถ่ายถ่ายอัดไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ตัดต่อแล้วก็ทำอีกทีหนึ่งโอเคสำหรับท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อครับที่เพจนะครับวันนี้สวัสดีครับ